สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแบงค์ซ่าทีวีอีกแล้ววันนี้ผมก็จะรีวิว mod ที่มีชื่อว่าอะไรนะ ลืม สั้นๆ Car Mod นะครับ ไม่รู้แม่ง Car Mod ยังไง แม่งมีเรือด้วย ไอ้มังกรนี่ก็จากที่ผมเคยรีวิวไปนะ ผมก็เลยคิดขึ้นไปได้ว่า สร้างแม่งเป็นสวนสัตว์อย่างนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน มีมังกรตัวไหนหายไปเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ครบ นี่ไงมังกรเพชร จำได้แล้วเนี่ย เออ อันนั้นผมไม่ได้รีวิวไปนะ ที่รีวิวมาแล้วก็มีเจ้ารถไถ ถึงรถตำรวจนะ ไม่มีน้ำมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ขับไม่ได้ เดี๋ยวง่ายๆ เราไปดูรถคันแรกกัน เออ เอาเจ้ามา เอา นี่ก็เครื่องบิน รถตุ๋ย เครื่องบินเล็ก และชิบหาย รถตำรวจ ขวดตำรวจไง ถุย นี่ก็รถจักรยาน UFO เฮลิคอปเตอร์ สเก็ตบอร์ด เอ้ย ไม่ใช่สกูตเตอร์ แล้วก็สเก็ตบอร์ด ทำไมมันเรียงติดกันยังไงวะ นี่ sport car อ้าว แหลก จักรยาน UFO เฮลิคอปเตอร์ สกูตเตอร์ สเก็ตบอร์ด แล้วเนี่ยสเก็ตบอร์ดที่ผมชอบมาก ลอยได้ด้วยนะ ล้อเดียว เรือ ลอยได้ จักรยานล้อเดียว โอ้ย แหลกโคตร อะไร small boat โอ้ย นี่สปีด โอ้ย แป๊บหนึ่ง เอาสปีดโบ๊ทก่อนแล้วกัน สปีดโบ๊ทก็อันนี้เลย โหด นี่ก็อะไรนะ small อันนี้ก็ โอ้โห ดูจากรูปนี้เราก็รู้แล้วนะ ว่ามันคืออะไร เจ็ตสกี เราไปขี่อันแรกกันเถอะ ต้องใช้น้ำมันในการขี่นะครับ อันนี้อย่าไปชนอะไรนะ เพราะถ้าชนอะไรปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นบล็อกไปเลย เดี๋ยวผมจะออกจากมัน อ้าว ชิบหายแล้ว ลืมไปกดบินอยู่ อ้าว ทางเดียวในการแก้คือ ไม่มี ชนไก่แม่ง เอาไงอะ อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว เอ้ย ชนแม่ง แป๊บหนึ่งนะ ได้แล้ว โอเค รถไถก็มีประมาณนี้ แล้วไปรถธรรมดากันนะก็ มีไอ้พวกรถพวกนี้มีคุณสมบัติเหมือนกับ ABC นะครับ กูไม่ได้จะขี่มึง go นาตุ่ม ก็มีประมาณนี้แหละ เจ็ตสกีก็ขี่ได้นะ ออก เพราะมันต้องขี่ในน้ำ เฮ้ย รถนี่ขี่ได้เลย มันไม่ใช้น้ำมันนี่หว่า โคตรโหดอะ อย่า อย่า รอเดียว เอากูออกไป เอาสิ่งช่วย แต่มันไม่มี โอ๊ย เห็นไหม ผมบอกแล้ว มีคุณสม ไม่ เฮ้ย อ้าว เวรแล้ว เฮลิคอปเตอร์ผมตายแน่เลย ก็มันก็มีคุณสมบัติเท่ากันยังไงนะครับ เอา ทุบทิ้ง นะ มันก็เหมือนกันหมดนะฮะ มันก็เหมือนกันหมด ปล่อยมันตีกันไป มันก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็มีทำเนี้ย เอ้ย มึงเจอ UFO กู มึงทำอะไรไว้ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ พูดไม่เพราะไปก็ขออภัยด้วยนะ เอ้ย เอ้ย เปียว เรียบร้อย อุ้ย แต่คลิป จำได้ เมื่อ 10 ปีก่อน มึงฆ่าญาติพี่น้องกู อย่าฮะ อย่าไปกดปุ่มสุดท้ายนะครับ ไอ้ตรงนี้คือหนึ่ง สอง ไอ้ตรงเนี้ยที่มีตัว G นำหน้าคือปุ่มเดินที่ คือปุ่มเดินหน้านะ แต่ไอ้ถอยหลังนี่คือเบรก มันจะมีตัว B ฮะ ไอ้ที่ไฟกันก็คือยิงไปในเนี้ย ไอ้ดรอปบูมก็อย่าไปกดนะ มันปล่อย TNT ออกมา แก ครีปเปอร์ จะต้องตาย อย่า อย่า นี่ก็เป็นมังกร ผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากกดซับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปยิงครีปเปอร์ให้ตายก่อน สวัสดีครับ เปียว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 